ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดชายชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำยังรำพันฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำไว้จำนั้น แต่คนกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนหันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หน ใด วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคือจำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลาลาลา ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อน ลมยังคลางครวญพาใจปวนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวได้ จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลง คอย วอนลมจะพัดพาคู่รักของข้าคือ จำทนฝืนนอนสะอื้นหนาวสวงใน ลาลาลา ลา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  อยู่แห่งไหนหรือลืมคู่ใจคนเก่าก่อนลมยังคลางครวญพาใจปวนปั่น หนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นฉันเคียงนอน อกที่ป้องกันลมเคยสุขเคยสมแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวได้ จงเอ็นดูใจ ใครเฝ้า ลง คอย
โหน้องแก้ม วันนี้เรียกว่าสมกับแชมป์จริง ๆ เลยค่ะ แรงดีไม่มีตกตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วก็มีแอบเต้นช่วงที่เป็นดนตรีด้วยนะคะ ถือว่าบริหารจัดการลมแล้วก็การร้องได้ดีมากๆเลยค่ะ พี่นกขอชื่นชมนะคะ เยี่ยมจริง ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่นกก็ร้องตามไปด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เพราะเพลงนี้มันยากใช่ไหม
ยากค่ะ
มันร้องแล้วมันมีท่อนต่ำแล้วก็ไปท่อนอีกนึงไปสูงมากเลยอ่ะ
แล้วมันเร็วมันไม่ค่อยมีที่ให้เก็บลม
โอ้โห เชิญพี่เอครับ
โอ้โห อย่างที่บอกว่าพี่นกเขาหันมาปรึกษาแล้วบอกโหพี่เอยากนะเพลงนี้ยากมากๆเลย ถ้าเผื่อน้องเผลอเต้นไปนะ หอบแน่ๆมีหอบแน่ๆแต่กำลังเขาดี อันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าวันนี้กำลังหนูดี เฉพาะเพลงนี้นะ โชคดีจ้ะ
เชิญอาจารย์แม่ครับ
โอ้โห เลือกเพลงนะ เสี่ยงเพลงได้เพลงนี้มา โอ้โหแม่ตกใจเลย เพราะรู้ว่ามันเป็นเพลงครูแล้วก็เพลงยากมาก มันยากมากเพลงนี้หรอกคือเลือกเพลงยากทำได้ มันได้คะแนนเรื่องความยากด้วยนะโชคดี
เชิญพี่ไอายฮะ
แล้วเขาร้องเวอร์ชั่นพี่พึ่งด้วย พี่พึ่งทำว่าโอ้โหสูงมาก เสียงสูงแล้วนี่ไม่ได้ลดคีย์เลยนะ นี่คีย์พี่พึ่งเลยนะอย่างว่าเขายังเด็กอยู่อะ
กำลัง
กำลังเจ๊ใช้ได้ไหมขนาดนี้ เดี๋ยวนี้ยังใช้ได้อยู่
โอ้โหแตกแต่ละกันละคน
ดีมากลูก